ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานและก็การปรับแต่ง ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ของ Plug-in Power Meter ตัวนี้นะครับ เริ่มแรกจากการเปิด Power นะครับ ไฟเข้ามาปุ๊บ ก็มาดูในส่วนของ ค่าต่างๆที่สามารถเลือกดูได้นะครับ ก็ผมจะลองสลับ ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ อันนี้คือสถานะไฟ 220 โวลต์ในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ 226 โวลต์นะ ที่บ้านผม อันนี้เป็น 50 เฮิรตซ์นี่ถูกต้องนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ สำหรับโหมดวัตต์นะครับ มันจะมี option หนึ่งซึ่งสามารถตั้งค่าได้ครับ คือสามารถจำกัดการใช้งาน สมมุติว่าผมจะตั้งการใช้งานไว้ที่ 100 วัตต์ เพื่อแล้วก็สมมติว่าเราใช้ไฟจริงๆเนี่ยใช้เกิน 100 วัตต์ ไอตัวเครื่องนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนมาครับว่าตอนนี้เราใช้เกินวัตต์ที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ตัวนี้สามารถ รองรับการทำงานได้ถึง 2,200 วัตต์นะครับ อันนี้เรามาตั้งดูพร้อมกันนะครับ การตั้ง จำกัดการใช้งานหน่วยวัตต์นะครับ สามารถกด ที่ตรงเป็นภาษาจีนนะครับ ประมาณสัก 3 วินาที นะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดการตั้งค่า ตัวนี้สามารถตั้งได้ถึง 2,200 นะครับ ตัวเครื่องจะรองรับมาเพียงแค่ 2,200 วัตต์ อันนี้นะฮะ ปรับเลือกตัวเลข ไล่ไปเลย เวลาจะสลับเป็นหน่วยถัดไปก็กดตัวปุ่มที่เป็นวงกลมสีฟ้าล้อมรอบนะครับ ตัวนี้ได้ 2,200 นะครับ แต่ว่า ผมจะปรับใช้งานจริงๆ เพียงแค่ 15 วัตต์นะครับ เพราะว่าจะได้ทดสอบกับชุดตัว fan controller นะครับ ที่มีพัดลม 4 ตัวนะครับ ลองมาตั้งพร้อมกันนะ นี่จะปรับเป็น 0 นี่เป็น 15 หน่วยหลักหน่วยแรกเกินนะ กดไล่ไปเลย จนตัวสุดท้ายมันก็จะกลับเข้าสู่หน้าของ วัตต์ คือหน้าหลักนะครับ ปกติของมัน นี่ครับก็คือหน้าสถานะ แบบเรียลไทม์ เดี๋ยวเราลองมาเปิดนะครับ ตอนนี้ใช้ไป 11.41 วัตต์นะครับ เดี๋ยวลองปรับรอบนะครับ คิดว่า มันจะต้องใช้ไฟเพิ่มแน่นอนครับ เพราะรอบพัดลมตัวนี้ผมปรับไว้ที่ต่ำสุดหมดเลย จะลองจูนทีละตัวนะฮะ จูนเสร็จแล้วจะดูว่า ถ้ามันเกินค่าที่เราตั้งมันจะแจ้งเตือนในลักษณะไหนนะครับ ปรับรอบตัวที่1ครับ ไปสุดเลย ปุ๊บ 13 อีกตัวคงเห็นผลฮะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ฉิวเฉียด ตัวที่3ครับ เห็นนะครับ ก็คือถ้าเราใช้ไฟเกินในค่าที่ตั้งไว้ มันก็จะมีสัญญาณเป็นไฟกระพริบแบบนี้ขึ้นนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปก็คือตัวนี้สามารถตั้งได้ถึง 2,200 วัตต์นะครับ ก็ขอจบ การแนะนำการใช้งานเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ